แม่แตงโมค่ะพูดหมดเปลือกเลยนะคะในเรื่องของคดีแตงโมค่ะทำเอาทนายเดชาเนี่ยถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมไปไม่เป็นเลยค่ะจากกรณีที่แม่แตงโมนะคะหรือว่านางภนิดาศิรยุทธโยธินค่ะพร้อมด้วยทนายเดชาเดินทางไปที่รัฐสภาเพื่อยื่นขอถอดคำร้องเรื่องการตรวจสอบคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดานะคะถอดถอนคดีแตงโมออกจากกมธ.ค่ะแล้วก็ยกเลิกหนังสือมอบอำนาจหรือว่าหนังสือยินยอมให้หมอพรทิพย์แล้วก็เต๊สัตวัฒน์เนี่ยเข้าร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ค่ะเหตุผลนั่นก็เป็นเพราะว่าหมอพรทิพย์เนี่ยไปก้าวก่ายแล้วก็แทรกแซงการทำงานของตำรวจนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทนายเดชาเนี่ยคือถึงกับขนาดต้องมีการกุมขมับกันเลยทีเดียวนะคะไปไม่เป็นค่ะเพราะว่าได้มีผู้ใช้ Twitter รายนึงค่ะเขาออกมาเผยเป็นคลิปแม่แตงโมโฟนอินให้สัมภาษณ์กับสื่อพร้อมกับทนายเดชานะคะโดยแม่แตงโมเนี่ยได้พูดชัดเจนเลยนะคะว่ามีคำแนะนำให้เปลี่ยนทนายซะเป็นทนายเดชานี่แหละงานมันจะได้เดินลิ่วเลยเพราะทนายเดชาเนี่ยสนิทกับตำรวจคนใหญ่คนโตนายพลทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดงานมันจะง่ายจบกันแม่หลุดมาขนาดนี้เนี่ยทนายเดชาก็ไปไม่เป็นเลยสิคะแม่โป๊ะแตกไปเลยสิคะ ดี เอส ไอ แตงโมตามติดคดีแตงโมนะคะทางนี้ต้องบอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะทนายเดชานะคะได้ออกมาเผยเหตุผลของแม่แตงโมในการยื่นถอนคดีแตงโมออกจากกมธ.พร้อมกับปลดหมอพรทิพย์แล้วก็เต๊ะสัตวัฒน์นะคะเนื่องจากว่ามีกรรมาธิการบางคนซึ่งก็คือหมอพรทิพย์ค่ะหรือว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะรวมทั้งหมดก็คือหกข้อหนึ่งเลยก็คือมีการก้าวก่ายการทำงานของตำรวจอย่างเช่นสั่งให้สอบผู้เชี่ยวชาญสั่งให้นำเข้าเครื่องนำเข้าเครื่องจับเท็จอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตำหนิในเรื่องของการเก็บเรือของกลางซึ่งตามข้อเท็จจริงเนี่ยตำรวจเขาได้มีการดำเนินการไปหมดแล้วนะคะสองก็คือนำผลการผ่าพิสูจน์ศพของคุณแตงโมเนี่ยมาเปิดเผยอาทิปริมาณแอลกอฮอล์หยดเลือดที่ผ้าอนามัยร่องรอยบาดแผลที่ศพทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดต่อการทำงานของตำรวจแล้วก็สามค่ะมีการให้สัมภาษณ์ดิสเครดิตการทำงานของหมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจจนทำให้ประชาชนเนี่ยสับสนแล้วก็ขาดความน่าเชื่อถือนะคะสี่ก็คือมีการให้สัมภาษณ์ระบุทนายดังต่อสายมาเตือนว่าผู้ใหญ่ตำรวจไม่ปลื้มที่เข้ามายุ่งกับคดีนี้โดยไม่มีพยานหลักฐานมองว่าเป็นการดิสเครดิตตำรวจห้ากรณีที่อ้างว่าเออเป็นการเปิดเผยข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ของต่างประเทศเนี่ยซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่มีกฎหมายใดรองรับหกกรณีกล่าวหาว่าตำรวจเนี่ยมีการเตะถ่วงไม่ยอมส่งศพ เพื่อผ่าพิสูจน์รอบสองซึ่งมันไม่เป็นความจริงเนื่องจากว่าตำรวจเนี่ยส่งศพหรือหนังสือแจ้งไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเก็บรักษาไว้ระหว่างที่รอมติคณะกรรมการกำกับการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์ให้ทำการผ่าศพอีกครั้งตามกฎหมายก่อนนั่นเองค่ะเออเขาก็ได้มีการไปยื่นทำนองนี้นะคะที่จะมีการถอดหมอพรทิพย์ออกไปค่ะก็ได้ให้เหตุผลไว้หกข้อนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม